สวัสดีครับผม ก็มาคุยกันหลังหวยออกนะครับ ชุด นะครับสองตัว บนล่างแม่นๆวันที่สิบหก พฤษภาคม วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกสี่ชุดสองตัว นะครับบนล่างแม่นๆ ของเราก็เข้านะครับเข้าที่เก้าเข้าที่สามเก้านะครับ เราให้ห้าชุดนะครับ ห้าชุดตรงบนล่างครับ แม่นๆ ก็เข้าที่สามเก้านะครับ ผมก็เน้นให้ที่สาม สามเก้าห้าเก้านะครับสองชุดนะครับชุดเน้นสองชุด ชุดเน้นสองชุดนะครับ แต่จะเน้นหนักไปที่บนนะครับ ก็คือ เน้นหนักไปที่บนเลขวิ่งบนของเราก็คือ อ วิ่งบนวิ่งบนนะครับวิ่งบนสามนะครับ วิ่งสามรองห้านะครับ ผมเน้นให้ที่สามเก้า ห้าเก้านะครับชุดสองตัว เน้นที่บนมากกว่านะครับ ส่วนชุดวิ่งล่างของเรานะครับ ชุดวิ่งล่างของเราก็ จะไม่เข้านะครับ วิ่งหกรองแปดจะเป็นชุดผมเน้นให้หกแปดนะครับชุดเดียวนะครับหกแปดไม่เข้านะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ล่างของเรางวดนี้ไม่เข้าครับ รองวดหน้าครับผมงวดหน้าเอาใหม่แก้มือกันใหม่นะครับ ผิดว่าไปตามผิดครับถูกว่าไปตามถูกครับ ส่วนชุดสองตัว นี่นะครับ ดูนะครับเข้านะครับไปดูได้เลยครับในคลิปนะครับ ชุดสองตัวบน ล่างแม่นๆนะครับ วันที่สิบหกกพหกสี่นะครับ ท่านใดที่ติดตามรับชมอยู่นะครับก็เข้าไปดูได้ในคลิปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้แก้ไขหรือทำอะไรนะครับ ก็ดูได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับที่ลงไปนะครับ ไม่ได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ก็ให้มาห้าชุดเนี่ยครับห้าชุดตรง ก็ถ้าท่านได้เล่นก็ ก็คงจะถูกครับ ผมก็ถูกครับถูก ถูกนิดหน่อยครับ ไม่ได้เยอะครับถูกนิดหน่อยครับ ถูกร้อยหนึ่งครับ ทำก็ต้องถูกแล้วครับ เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่ครับผมว่ากันไปตามสูตรครับ ยังไงก็ เอา ได้กดหรือเปล่า ถ้าถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะครับ ผิดก็ว่ากันไปตามผิด เดี๋ยวงวดนี้ งวดนี้จะมา เดี๋ยวงวดนี้จะมาทำ อันนี้เป็นสูตรหวยของเรานะครับ นี่เป็นสูตรของผมนะครับ สูตรวิ่งบนของผมนะครับ สูตร เด่นสิบหน่วยบนนะครับ แม่นๆนะครับ นี่ครับ เริ่มตั้งแต่ชุด ออกเก้า เก้า เก้าเกตนะครับ ใช้สิบบนบวกสามนะครับสิบบนบวกสาม ก็จะได้ เก้าบวกสามได้สิบสองนะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับ นับเพิ่มไปสี่แต้มนะครับนี่ครับ สอง สาม สี่ ห้านะเพิ่มไปสี่แต้ม ก็ออก ศูนย์ แปด สามนะครับเข้าที่สามหลักหน่วยนะครับ ต่อมาก็ แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ นับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยคือหนึ่งนับสอง สาม สี่นะครับ ก็ออก นะครับแปด เก้า สามนะครับมาที่สามหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้เก้าบวกสามนะครับก็เป็นสิบสองนะครับใช้สอง สองนำหน่วยสองมานับเพิ่ม นะครับ จะนำหน่วย หน่วยสองมานับเพิ่มนะครับ อ่า กับขออภัยนะครับโทษทีนะครับ พอดีลมมันแรงครับ เริ่มกันนะครับ เก้า บวกสามเท่ากับสิบสองนะครับสองนับไปสามสี่ห้านะครับ ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเข้าที่ห้านะครับ เดี๋ยวไปไวเลยนะครับ ห้าบวกสามได้แปดนะครับแปดเก้าศูนย์ออก สี่ศูนย์สี่นะครับล่างออกสี่ศูนย์นะครับ ไปไวเลยนะครับ ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับสามสี่ห้าหกครับออกหกหกหนึ่งนะครับ หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ ธันวานะครับ ออกเก้าเก้าสี่นะครับเข้าที่เก้านะครับสิบหน่วย สิบนะครับ เก้าบวกสามนะครับ เท่ากับสิบสองแล้วได้สองสามสี่ห้านะครับ ก็เข้าที่สามนะครับออก สามศูนย์สามนะครับ ก็ศูนย์บวกสามได้สามนะครับสามสี่ห้าหกนะครับ ก็มาออกที่หกสองแปดนะครับ งวดนี้หลุดหลุดสิบหน่วยนะครับไปร้อยนะครับ มีหลุดอยู่งวดหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสองบวกสามนะครับใช้สิบบนนะครับ สิบบนบวกสามคงที่นะครับ ก็จะได้ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ หกสามเก้าห้านะครับ กลับมาเข้าสิบหน่วยนะครับ ห้ามาที่หน่วยนะครับหน่วยบนนะครับ เก้า บวกสามเท่ากับสิบสองนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับ หก สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ วันนี้ก็หลุดไปที่ร้อยอีกนะครับ หลุดไปที่หลักร้อยอีก ต่อมาที่ศูนย์บวกสามนะครับเท่ากับสาม สาม สี่ ห้า หกนะครับ วันนี้ก็มานะครับวันที่ผ่านมานะครับ สามเจ็ด สามศูนย์เจ็ดนะครับ ล่างออกเก้าห้านะครับ ใช้ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะครับสาม สี่ ห้า หกครับ ออก หก ศูนย์ สามนะครับ เมื่อวานนะครับที่ผ่านมานะครับ ข้างล่างออกสามเก้านะครับใช้ศูนย์บวกสามนะครับได้ตัวเดิมนะครับสาม สี่ ห้า หกเนี่ยนะครับได้ตัวเดิมนะครับ งวดนี้ คาดว่า ถ้าไม่เข้า สิบหน่วยก็น่าจะเป็นร้อยนะครับวันนี้งวดนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะครับอาจจะเป็นร้อยนะครับงวดนี้ งวดนี้คิดว่าน่าจะไปหลักร้อยนะครับ ก็ต่อมานะครับสูตร สูตรนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับสูตรนี้ชอบเข้าหลักร้อยนะครับ ร้อยวันนี้ มันจะชนกับสูตรนี้นะครับ จะมีหกมาชนกับสูตรนี้นะครับ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็น น่าจะมาร้อยอีกหรือเปล่าหลัก เอ่อหก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเก้านะครับ ไม่หกก็เก้านะครับ น่าจะมาหลักร้อยนะครับ สูตรนี้ใช้ แสนบวกหมื่นนะครับ แสนบวกหมื่น นี่นะครับ แสนบวกหมื่นคือ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มาบวก แล้วก็ผลลัพธ์มาบวกสามคงที่นะครับ อย่างสมมติงวดที่ผ่านมานะครับ เก้า เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับ ล่างออกเก้าเจ็ดนะครับ นี่นี่เป็นหวยล่างนะครับ เราใช้แสนบวกหมื่นนะครับ เก้าบวกหนึ่งได้สิบได้ สิบก็ใช้ศูนย์นะครับ ตัวทด ตัวหน่วยนะครับ ทด ศูนย์นำไปบวกสามคงที่นะครับ อันนี้เป็นเลขบวกคงที่นะครับ บวกสามคงที่ บวกสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่ บวกสามคงที่ก็จะได้ ก็จะได้ อย่างวันนี้ก็จะเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ แต่สูตรนี้ก็จะมี หลุดมั่งนะครับ สูตรนี้จะมีหลุดมั่ง แต่ส่วนมากแล้วจะไปหลักร้อย งวดนี้ได้ สี่สองสี่ หกศูนย์สามนะครับ ใช้สี่บวกสองนะครับ เท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้านะครับ เก้าบวกสามเท่ากับสิบสองนะครับ ได้หกเก้าสองนะครับ งวดนี้ คาดว่าน่าจะมาหลักร้อยนะครับ งวดนี้ ก็ ยังไงก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ งวดนี้ เดี๋ยวจะลงชุดสองตัวบนให้นะครับ เพราะทางช่องส่วนมากแล้วจะไม่ สองตัวบนล่างนะครับ แม่นๆนะครับ ส่วนมากทางช่องจะ ลงเป็นชุดสองตัวให้นะครับ ไม่ชอบไม่ค่อยจะ คำนวณคิดค้นสูตรให้ดูนะครับ เพราะมันจะเป็นการ ยุ่งยากเสียเวลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ก็การคิดคำนวณหวยเป็นเพียงแนวทางในเชิงคณิตศาสตร์นะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็ ผิดว่าไปตามผิดครับ ถูกว่าไปตามถูกครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่รับชมอยู่แล้วแชร์เข้าไปในกลุ่มให้ด้วยนะครับ ครับขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ